กุศล แปลว่า กิจของคนฉลาด หมายถึงความดีเช่นเดียวกับบุญ อกุศล แปลว่า กิจของคนไม่ฉลาด หมายถึงความชั่ว เช่นเดียวกับบาป สรุปความว่า ผลของบุญคือความดี นั้นคือความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ใจ เพราะการทำบุญคือความดีโดยตรง มุ่งชำระฟอกล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ สะอาดจากโลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งเป็นอกุศลเรียกว่าทำบุญเพื่อบุญ หรือทำความดีเพื่อความดี แต่ละคนลองหัดทำบุญ เพื่อบุญจะได้ความสุขอันเกิดจากความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเป็นความสุขอย่างบริสุทธิ์ในปัจจุบันที่ทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการชีวาสยามครับวันนี้ผมมาที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับไม่ได้มาแข่งกีฬาไม่ได้มาดูกีฬาไม่ได้มาชุมนุมด้วยนะนี่คือสนามกีฬาซึ่งเราคนไทยคนกรุงเทพรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าภายในบริเวณสนามกีฬาแห่งนี้มี พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติอยู่ที่นี่ด้วยนะครับอาจจะมีบางคนรู้บางคนเคยมาแต่เชื่อว่าอีกหลายหลายคนไม่รู้และไม่เคยมาวันนี้ชีวาสยามจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของวงการกีฬาผ่านทางพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติอยู่ภายในนี้ครับตามมาครับ
ร่วมเรียนรู้ความเป็นมาของการกีฬาในประเทศไทยในพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ ต่อจากนั้นมาฟังวิธีการสร้างความสุขความเข้าใจภายในครอบครัวกับคุณอังคณาคงยืนยงวานิช และสุดท้ายกับบทเพลงไพเราะตามสไตล์ชีพชนกศรียามาศในบทเพลงจริงเพียงจริง สำหรับตอนนี้ไปพบกับการอนุรักษ์หอยมือเสือในศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งพังงาในช่วงตามรอยพ่อ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มานำชม เกี่ยวกับหอยมือเสือ หอยมือเสือ เป็นหอยสองฝาที่มีความสวยงาม ที่อยู่ตามแหล่งปะการังนะครับ ปัจจุบันลดน้อยลงไม่มากเนื่องจากว่า มีการนำไปใช้ประโยชน์ นะครับอย่างเช่นไปวางสบู่หรือเครื่องมุก สร้อยมุกหรืออะไรก็ตาม นะครับทำให้ สัตว์ประเภทนี้ลดจำนวนลงอย่างมาก เพราะว่า หอยมือเสือนี้กว่าเจริญเติบโตขึ้นมาขนาด10 เซน 20 เซน ก็กินเวลา 5-10 ปีนะครับซึ่งเป็นระยะเวลานาน ก็ ทางศูนย์ ได้นำ หอยมือเสือมาอนุบาลเพื่อปล่อยกลับไปสู่ทะเล ในประเทศไทยพบอยู่3ชนิดนะครับแต่ว่ามีอยู่ชนิดเดียวที่เรา นำมาอนุบาลคือไตรเนกนาสควอโมซา ลักษณะของเขาก็คือจะมีสีสันสดใสงดงามแล้วก็ เปลือกค่อนข้างจะใหญ่หอยมือเสือมีประโยชน์มากมายนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเพิ่ม ความหลากหลายทางชีวภาพในแหล่งของทะเลนะครับอย่างที่สอง คือหอย มือเสือนี่นะครับจะมี แพลงก์ตอนอยู่ชนิดหนึ่งเรียกว่าซูซาเตเล่นะครับซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับ ที่อยู่ในปะการัง ใน หากว่า ปะการังมีการฟอกขาวหรือมีอันตราย นะครับ ทางหอยมือเสือ ก็จะผลิต นะครับ ซูซาเทเล่นี้ ส่วนเกินเขาจะปล่อยออกมาให้ล่องลอยอยู่ในทะเล ทำให้ซูซาเทเล่นี้ไปเกาะปะการังที่เสียหายหรือฟอกขาวฟื้นคืนขึ้นเร็วขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการเพาะพันธุ์ของหอยมือเสือ ที่ดำเนินการอยู่ที่ศูนย์ประจวบนะครับวิธีการก็อาจจะใช้ การช็อกด้วยอุณหภูมิ นะครับคือไว้ในที่แห้งแล้วก็ลงน้ำแล้วก็มีการเปลี่ยนจากน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับเพื่อกระตุ้นตัวผู้นะครับพอหลังจากนั้นตัวผู้ ได้รับการกระตุ้นก็ไปปล่อยน้ำเชื้อไปกระตุ้นตัวเมีย ตัวเมียก็ปล่อยไข่ออกมาทำการผสมนะครับหลังจากผสมเราก็เก็บไข่ไปเพาะพันธุ์นะครับ เพาะจนฟักออกเป็นตัวแล้วก็อนุบาลโดยการให้แพลงก์ตอนชนิดต่างๆนะครับ ในหอยมือเสือเขามี2เพศสลับกันแต่ว่าเป็นฤดูนะครับไม่ใช่ว่าในฤดูนั้นจะเป็น คือฤดูนี้ปีนี้อาจจะเป็นตัวผู้นะครับแต่ถ้าปีหน้าอาจจะสลับเป็นตัวเมียก็ได้นะครับ ถึงว่ามันมี2เพศในตัวเดียวกันแต่ว่าเป็น คนละคราวนะครับไม่ได้เป็นในคราวเดียวกันวิธีการนำไปปล่อยนะครับหอยมือเสือไม่ได้ไปปล่อยได้ทั่วไปนะครับ จำเป็นต้องไปศึกษาที่แหล่งที่จะปล่อยซะก่อนหนึ่งจะต้องเป็น โขดหินหรือว่าแหล่งปะการังจริงปะการังเทียมนะครับ ว่ากระแสน้ำความขุ่นความใสนะครับ เนื่องจากว่า หอยมือเสือนี้เขาต้องการรับแสงนะครับไม่ได้ให้อาหารนะครับคือแพลงก์ตอน ในตัวของหอยนั้นจะรับแสงและปรุงอาหาร และเพิ่ม จำนวนแล้วก็หอยนี่ก็จะได้กินอาหารจากแพลงก์ตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง เป็นแหล่งที่มีแสงส่องถึง ประการที่2คือจะต้องมีเป็นแหล่งที่เกาะ ได้นะครับถ้าเป็นพื้นทรายธรรมดาไม่ได้นะครับหอยจะตายเพราะจะถูกกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ ก็จำเป็นต้องหาแหล่งที่เหมาะสมแล้วก็มีกระแสน้ำพัดผ่านได้สำหรับเปลือกของเขาไม่มีสีสันนะครับส่วนที่เป็นสีสันก็คือเนื้อ เปลือกของเขาก็ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าจะคล้ายมือเสือนะครับ สำหรับ ข้างในก็จะเป็น สีขาวสวยนะครับก็จึงทำให้ นักสะสมนักที่จะไปใช้ก็ทั้งรูปร่างและสีสันเป็นการดึงดูดให้ ผู้ที่นิยมชมชอบเก็บนะครับแต่ก็ขอร้องว่าอย่าได้เก็บเลยนะครับ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติจะดีที่สุด เนื่องจากว่า สัตว์ตัวนี้โตช้าแล้วก็ มีอัตรารอดยังไม่มากนะครับ ก็ จึงจะ กลัวว่าจะสูญพันธุ์ก็เป็นสัตว์คุ้มครองใน พระราชบัญญัติสัตว์สงวนและคุ้มครองปี 2535 นะครับแล้วก็อยู่ในไซเตสด้วยนะครับอยากจะฝากนักท่องเที่ยวหรือนักสะสมที่นิยมสะสมเปลือกหอยนี้นะครับ ก็ อย่าได้ไปเก็บ จากธรรมชาติเพราะว่าเป็นสิ่งที่ เราพยายามทำเพื่อให้เกิดความสมดุลธรรมชาติ แล้วก็เพิ่มสีสัน ให้ทุกคนได้ชมนะครับ นานๆ แล้วก็ เขาเองก็มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมทั้งปะการังต่างๆนะครับ เพราะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นการขอความร่วมมืออย่างมากนะครับ ต่อนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ